อากาศดีดีเจอกันที่อำเภอป่าติ้วนะคะ จังหวัดยโสธรค่ะ นี่คืออำเภอป่าติ้วค่ะไทยเมืองค่ะอันพันวหันคือโรตัสโกเฟสนะคะ โรตัสโกเฟสอำเภอป่าติ้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองหน่อยค่ะ เมืองบ่ใหญ่ค่ะ มีนิดนึงประมาณเนี้ยตามที่ถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ เมืองแล้วก็จะมีปั๊มพีทีอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีธนาคารเดี๋ยวนะ นี่ค่ะรถมีไฟแดงเดียวค่ะมีธกสค่ะ แต่ก่อนตรงนี้น่าจะเป็นธนาคารอะไรปิดไปแล้วอะ กรุงเทพหรือเปล่า ตรงนี้ค่ะ เนี่ยปิดไปแล้วเสียดาย กรุงเทพ อันนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีมินินะคะ แล้วก็จะมีซีเจ มีเซเว่นเหมือนทั่วไปนะคะ นี่ค่ะถ้าบรรยากาศที่เมืองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟแดงนะคะ นี่ซีเจอยู่ตรงนี้ หลังจากซีเจก็จะเป็น ตลาดสดเทศบาลมีตลาดแรกน้ำค่ะ ตลาดเสาก็อยู่นี่ ตลาดแรกก็อยู่นี่นะคะ อันนี้คืออำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรค่ะ เป็นอำเภอแรกนะคะ ถ้ามาจากอำนาจเจริญค่ะ มีปตทอยู่หนึ่งที่นะคะ ประมาณ500เมตรถึงปตทอันนี้ตลาด หมด คนขายหวยซื้อหวยแซ่ว ถ่ายบรรยากาศที่เมืองค่ะ อันนี้ที่ว่าการอำเภอป่าติ้วนะคะ โรงพยาบาลป่าติ้วอยู่ฝั่งขวามือค่ะ เป็นโรงพยาบาลเล็กๆนะคะ สถานีตำรวจอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ สถานีตำรวจภูธรป่าติ้ว อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ โรงเรียนป่าติ้วค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ หลังจากนั้นก็ออก นอกเมืองนะคะนี่ค่ะป่าติ้ววิทยาค่ะ น้องหญิงก็เลยถ่ายบรรยากาศเมืองป่าติ้วที่เมืองค่ะ อันนี้ปตทเล็ก โอเคค่ะ แล้วเจอกันที่ยโสธรนะคะไปละค่ะ